บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกประจำวันที่ 14 เดือนกรกฎาคมปี 2565 ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่ดีเฟอร์เดนเก้เจอกับโอลิมปิกจาราจุบจาน่าสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลัง5นัดล่าสุดของแต่ละทีมก่อนนะครับทางด้านดิฟเฟอร์เดนเก้นะครับชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ส่วนทางด้านโอลิมปิกจาระจุบจาน่าชนะไป 1 เสมอ 3 แพ้ 1 สำหรับทางด้านสถิติการพบกันก็เคยพบกันอยู่ที่ 1 นัด นัดนั้นก็เป็นการจบเสมอกันไป อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านดิฟเฟอร์เดนเก้ทีมจากลีกลัฟเฟอร์เดนเบิร์กภายใต้การนำทัพของกุนซือเปโดลิเซนเดก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเสมอกับโอลิมปิกจาระจุบจาน่าไปด้วยสกอร์ 1-1 ในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดทดแบนเข้ามาแต่อย่างใดทางด้านดิเฟอร์เดนเก้แผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-5-1 โดยจะวางลาร์สอิงเกลลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะมีเมดี้มาตินกับอันเดอัสไมล่าและก็ทอมซิเบนาเลอร์และอันเตรคุปวิดลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านของทางเปโตรอัตเวลกับแอนดี้เมย์แล้วก็ยานิกบัสตอฟแล้วก็กิลเชมเบดเบอร์และกูเต้คาร์ลอนคอยเดินเกมอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะให้ติโมบาโบซ่าลงยืนค้ำหน้าเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านโอลิมปิกจาราจุกจาน่าตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 3 จากลีกสโลวาเนียภายใต้การนำทัพของกุนซืออัสเบอร์โตออเดกาก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเสมอกับดิเฟอร์เดนเก้ไปด้วยสกอร์ 1-1 ในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดทดแบนเข้ามาแต่อย่างใดทางด้านโอลิมปิกจาราจุบจาน่าแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางเดนิสปินตรอนลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้มาเตโอคารามาติกับจุสตาลาชิกัสและก็มาเชลรานิกและมาตริกปิงลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านติมี่แม็กกับชิก้าชลาวิกเชตลงยืนเป็นกลางรับแล้วก็จะให้ยูสตัสกับออกุสตินดอฟโฟและลามิเนทอร์ลงยืนเป็นกลางลูกคอยปั่นเกมสนับสนุนมุตตาฟานูคิดกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านโอลิมปิกจาระจุบจนาอาจจะมีชื่อชั้นที่เหนือกว่าแต่พวกเขาก็ไม่ได้มีเกมลุกที่ดุดันสักเท่าไหร่การที่จะเจาะกำแพงรถบัสของทีมเจ้าบ้านเข้าไปทำประตูดูแล้วเป็นเรื่องยากยิ่งกว่าการเข็นครกขึ้นภูเขาดีไม่ดีอาจจะเจอเกมสวนกลับเล่นงานจนอาจพังแพ้ตกรอบแบบไม่เป็นท่าอีกด้วยมองว่าการที่เปิดเลทให้พวกเขาเป็นการบุกไปต่อที่ราคาครึ่งเม็ดยังไงก็น่าเสี่ยงลองทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างดิเฟอร์เดนเก้รอลุ้นเฮได้อีกครั้งหลังจากทำกำไรมาได้ในเกมเยือนนัดก่อนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางด้านโอลิมปิกจาระจุบจาน่าต่อที่ครึ่งลูกฟันธงดิเฟอร์เดนเก้ชนะ 1-0 ความมั่นใจอยู่ที่ 10% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะเป็นศึกระหว่างคู่ดีเฟอร์เดนเก้เจอกับโอลิมปิกจาระจุบจาน่าสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไปบาดตูดใครก็ขอไปทุกท่านไว้มาหน้าที่นี้ด้วยถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอลกระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม